ขาติดปะเนี่ย
มาแล้ว
มีคนค้ามีคนค้ามีคนค้าอยู่นะ
Taking fire.
เอาแตกเอาแตกเอาแตกก่อน
Recharging my shields.
Scanning the area.
เจ็บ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 แมวน็อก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 เวทน็อก ตามนะตามลงมาอยู่นะ
สองโล
กลางเอาไว้กลางเอาไว้
More enemies down.
แล้วก็แตกไปแล้วก็แตกไปแล้ว
Shield healing ya. Taking some damage over here.
ไปใครวะ
Me that shield.
Taking a moment.
โอ้
Reloading.
นี่อยู่นี่นี่
Hostile spotted.
เอ้าศพวิ่งวิ่งไปไหนกันเนี่ย
เอ้ากำลังจะวิ่งไปนู่นเนี่ยก็มันบินมาตอนแรกจะวิ่งไปนู่นแล้วไม่ได้ก็บินมาเนี่ย
ไซเฟอร์ระวังมีคนซูมผมอยู่
นี่ไงโหโตกันแล้วน่ะ
Trust in the All Father.
ไปเลยเปิดตีเลยพี่ไป
Let's go.
นำเลยท่านผู้ทัพเฮ้ยท่านแม่ทัพผู้ทัพขี้อะไรวะกู
แตก
แต่วะ
น้อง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 
Enemy down.
น็อก
สวย
Down the hostile.
บ้านนู้นบ้านนู้นเลย
Reloading.
Reload.
ในบ้านนี้ในบ้านนี้
Contact.
ก็แตกก็แตกก็แตก
ก็
Watch yourself. There's another squad attacking. Recharging my shields. Contact with target.
พี่พี่นั่งงั้นระวังนะ
Extended heavy mag here.
ใจถึงพึ่งได้
มามา
ไม่มีคำว่าน่ากลัว
ผมเข้าตีนู้นก่อนนะ
เอตามไปเติมคิว แป๊บ
Just giving my shields a recharge.
เอาเติมเลยพี่เติมเลยเดี๋ยวผม
Recharging my shields.
แต่มันยิงกันจะตายหายแล้วอะ
เนี่ยเราไปเลยดิรออะไรอ่ะคิวสองอันนี้เกินเพราะ
Watch yourself. There's another squad attacking.
Here's your birthday present.
Look out, grenade.
เอ้าไปดีกว่าลืม
Reload.
โอ้กูล่วงอ่ะ
All go for your
ใจเย็นใจเย็นจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
Arcstar out.
ลงมานะ
มันออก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 โอเคมันออกเอาเทสไปถกเอาเทสไปถก
มีมีฝั่งนี้อยู่
มีฝั่งนู้นนะมีฝั่งนู้นนะระวังนะ
All Father, give me
Another squad's attacking.
Being delivered.
Focus.
You hear that?
โดดลงมาโดดลงมาโดดลงระวัง ปีโลอยู่ปีโลอยู่ระวัง
ไอ้เย็ดแหมมามึงมามึงมา
I'm getting shot at. Recharging my shield.
Scanning the area. Taking a moment to
Reloading.
Reloading. Killed an enemy.
ไอ้เหี้ยโลโล
Reloading.
Replicator on high.
Got another squad.
เฮ้ยมีมาอีกมีมาอีกมีมาอีกแล้ววะ
Opening fire.
นี่นี่มีมีมาอีกฝั่งนี้
Close.
Dimension.
Just a scare.
Scanning the area.
ผมอยากกลับไปเติมของอะ
มันมันมันอยู่นี่เราเหลือเราเหลือดวลหนึ่งหนึ่งแล้วลิฟ
Setting a portal.
Marking our surroundings. I am taking fire. Battling.
ปล่อยเนี่ยนะ
Portal.
เข้าไปแล้ว
Reloading. Eyes up. Grenade.
Got an Evo shield here. Level
หายแล้ว
I am down but alive.
โอ้โหนิดเดียว
กัดฝังยางไว้
กัดอยู่
Getting shot at. Help drone if you need it.
วู้
The winner has been awarded.
ฮ่าฮ่า
You are the Apex Champions.
โอ้โห god damage ว่ะผมเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่ากอดลาช็อต